สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกล้อหน้า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า มันสึกละ เวลาเรา หมุนเนี่ยนะครับเสียงดังกราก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 เลยเนื่องจากใช้งานมาหลายหมื่นกิโลแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่ซื้อ ข้อสังเกตในการที่ว่าเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกเมื่อไหร่เนี่ยผ้าเบรกมันหมดเนี่ยนะครับมันสังเกตได้ไม่ยากหรอกก็คือเวลาเบรกมีเสียงอย่างนี้ คราวนี้การมีเสียงเนี่ย นอกจาก ผ้าเบรกหมดแล้วนะผมเคยเจออีกเคสหนึ่งคือแผ่นดิสคดมันคดได้ไงเพราะว่าช่วงที่เราออกรถมาใหม่ๆเนาะเราซื้อกุญแจมาเราก็ล็อกเรียกล็อกดิสใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ย พอจะขี่เราก็ลืมปลดล็อกสิพอลืมปลดล็อกมันก็จะปึ๊กโอ้โหดิสงอเลยแต่เคสเนี้ย ไม่ได้เกิดสาเหตุเช่นนั้นเพราะนั้นก็คิดว่าเป็นมาจากตัวผ้าเบรกได้เลยปกติ ผ้าเบรกดิสหน้าเนี่ยควรจะเปลี่ยน ทุกๆ สองหมื่น กิโล เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือใช้วันนี้กัน ที่เราต้องมีนะหนึ่งไขควงด้ามยาง ปากแฉกอันหนึ่ง สอง ประแจแหวนข้างจะให้ดีนะเยื้องเจ็ดสิบห้าองศาเบอร์สิบสองแต่ถ้าใครมีแค่เยื้องสี่สิบห้าพอใช้ได้ ใครมีประแจบล็อกเบอร์สิบสองก็ได้ที่สำคัญครับนี่ครับตัวผ้าเบรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าถอดน็อต ยึดตัวปั๊มออกมาก่อน นี่ เวลาถอดมีเทคนิคว่าอย่าไปกำเบรกข้างบนนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้กระบอกสูบมันยืดออกมาได้ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะออกมาได้เลยนี่ โหดูครับ ผ้าเบรกหมดสนิทเลยก่อนที่จะเราจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวผมทำความสะอาดพวกนี้ก่อนขั้นแรกนะครับผมจะต้องถอดที่มันยึดพวกนี้ออกมาก่อน ปกติเราก็จะถอดน็อตตัวนี้หนึ่งตัว คราวนี้งานตรงนี้จะมีความละเอียดหน่อยนึงก็คือถ้าเกิดใครที่บอกถอดออกมาแล้วคุณก็เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกสองอันนี้แล้วใส่เข้าไปอันนั้นก็ได้แต่ในเมื่อเราถอดเองเนี่ยเราทำความสะอาดมาหน่อยนึงแต่การจะถอดตรงนี้มาเนี่ยมันจะมีน็อตตัวนี้ล็อกอยู่ตัวปั๊มเบรกแต่ละยี่ห้อนะครับใช้น็อตรูปแบบแตกต่างกันไปก็ต้องไปหาเครื่องมือที่เหมาะกับมันมาอย่างอันนี้มันใช้เป็นเบอร์แปดเดี๋ยวเราจะถอดออกมา แล้วก็ทำความสะอาดมันวันนี้ผมใช้แหวนเบอร์แปดถอดออกนี่ถอดมาเรียบร้อยเราก็ได้อันนี้มาตัวหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราถือโอกาสไปทำความสะอาดมันด้วย อันเนี้ย จริงๆนะถ้าเกิดเราไม่ต้องทำความสะอาดนะเราแค่ถอดสองตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาของใหม่ใส่ไปก็เรียบร้อยแล้ว แต่เหตุที่ผมบอกต้องทำความสะอาดเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยอันเนี้ยที่เราบอกอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือกระบอกไฮดรอลิก ในปั๊มเบรก ตรงนี้ถ้าเกิดใครเผลอไปกำกำปูเนี่ยมันจะโผล่ออกมา แล้ว การเอาเข้าไปเนี่ยมันก็จะลำบากโหนี่สกปรกมากเลย วิธีการทำความสะอาดนะเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกมาเลยครับถ้าใครมีค้อนยางใช้ค้อนยางใครมีไขควงด้ามยางใช้ไขควงด้ามยาง นะครับ นั่นออกไปแล้ว อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำความสะอาดทั้งหมดเลยชุดนี้นะครับ เอาครับไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วถอดชิ้นส่วน ก้านดัน น็อต แล้วก็ทำความสะอาดเป็นเรือนที่ใส่ผ้าเบรกเนี่ยทำความสะอาดจะเห็นว่า เราล้างฝุ่นออก หมด แต่มันก็ยังมีความสึกหรอจากการใช้งานเป็นเรื่องธรรมดาของรถ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบชุดผ้าดิสคืนเดี๋ยวก่อนที่เราจะประกบผมขอเอาผ้าดิสเก่ามาโชว์ให้ดูหน่อยนึงว่าเป็นยังไงนี่ครับดูผ้าดิสดูไม่จืดเลยหมดละทั้งสองฝั่งเลย หมดสนิทเลยคราวนี้เวลาเราจะไปซื้อชุดผ้าเบรกก็บอกเขาให้ตรงรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยของคลิก ไอคลิกร้อยสิบสกูปปี้ ไอแล้วก็ร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่าเนี่ยใช้ผ้าชุดเดียวกันการไปซื้อผ้าดิสหน้าเนี่ยบอกร้านเขาได้เลยว่ารถเรารุ่นอะไรเขาก็จะจัดมา ผ้าเบรกมันมีทั้งของยี่ห้ออื่นๆทำมาขายกับของยี่ห้อรถซึ่งจริงๆเขาก็ไปจ้างบริษัทอื่นทำเหมือนกันเพียงแต่เขาทำตามสเปคของผู้ผลิตกำหนดถ้าเป็นไม่ได้ใช้ของแท้ก็จะได้อายุที่ยาวนานกว่าแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ซื้อยี่ห้ออื่นมาก็ได้อย่างผมใช้ของเคปล่าตัวเนี้ยราคาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนี่แหละ อันนี้เขาจะเขียนว่าสำหรับ Honda Click i Scoopy i อันนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารุ่นแรกเลยสองพันสิบสองก็ใช้ได้เหมือนกัน ก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยอาจจะลองถอดออกดูกันก็ได้ว่าโครงมันรูปทรงวางทับกันสนิทไหมเดี๋ยวเรามาดูสภาพของเก่ากับของใหม่เทียบกันดูก่อนโอ้นี่ดูหมดสนิทอันนี้ก็เหมือนกันเรียกว่าใช้กันจนหมดจริงๆนะครับไม่ควรจะใช้ให้หมดนะครับสองหมื่นสามหมื่นโลถึงเวลาแล้วให้ช่างเขาเช็คเปลี่ยนซะไม่งั้นถ้าหมดนะตัวเนี้ยมันจะไปกินดิสทำให้เกิดความเสียหายต้องเสียตังค์อันนี้แผ่นหนึ่งตั้งสามร้อยกว่าบาทนะแล้วต้องถอดต้องอะไรลำบากอีกเพราะฉะนั้นทำซะก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวเราจะประกอบของเก่าคืนไป วิธีการไม่ยาก เราเริ่มจากเดี๋ยวเราต้องเอาจาระบีมาทาตัวนี้ก่อนจะประกบเข้าไปตามเสาเนี่ยจาระบีจับซะก่อน ตรงนี้นะครับ นี่ครับยังไงก็ต้องดันตรงนี้เข้าไปอยู่ดีนี่เดี๋ยวเราจะมาดันกัน อันนี้มันเกิดจากอะไรครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กำด้ามเบรกเพราะว่าไอ้ตัวผ้าเบรกพอหมดปุ๊บอะตัวนี้มันก็จะดันออกมาเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดันเข้าไปให้สุดก่อนนี่นะ ดันเข้าไปให้สุดนี่เลย อันนี้ต้องใช้ตัวนี้ช่วย ให้คนหนึ่งไปกำด้ามเบรกนะครับแล้วเราก็ใช้ตรงนี้ อีก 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 นี่ครับเห็นไหม มันจะต้องทำไปเรื่อยๆอ่ะจนกระทั่งมันเข้าสุดนะครับ นี่นะครับ เข้าไปได้ เกือบใช้ได้แล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ เอากระบอกไฮดรอลิกที่ทำหน้าที่ในการกดเบรกเข้าไปได้แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบชุดนี้เข้าไปหนึ่งชุดนี่นะครับอะไรที่เราเลือกออกมา ใส่คืนไปให้เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ ใส่ชุดผ้าเบรกเข้าไป ผ้าเบรกอันหนึ่งนี่มันจะล็อกกันเขาออกแบบมากับตัว ปั๊มเบรกอยู่แล้ว นี่ครับใส่ไป ผ้าเบรก อันนี้อันไหนที่เราสามารถจะทาจระบีได้ก็ทานะครับส่วนที่ห้ามโดนจระบีโดนน้ำมันก็คือตัวส่วนของหน้าสัมผัสของผ้าเบรกนะครับต้องไม่มีจระบีมีน้ำมันครับไม่งั้นเดี๋ยวเบรกแล้วลื่น นี่ครับก็อย่างนี้ เดี๋ยวเราขันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จัดระเบียบ เบอร์แปดมา เรียบร้อยครับ ประกบไปเรียบร้อยแล้วต่อไปจัดระเบียบ นี่ครับจัดระเบียบให้เข้าอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เวลาประกอบเสร็จมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ มีร่องเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมครับประกอบคืนก็แค่ใส่ไปตรงๆยึดน็อตสองตัว เป็นอันว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกของเราก็ เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกดิสหน้า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ